ทุกคนระวังด้านบนนะ รีบหนีแล้วเข้า ขั้นตอนต่อไปฉันจะจัดการ
ฮ่าบัลลี่ครั้งนี้หนีไม่รอดแล้วสิรีบคืนเพราะผลไม้มาซะ ฮ่าฮ่าอ้าว
เฮ้ยแย่แล้ว
โอ้ย
อันตราย
แย่แล้วกดเรียกฐานที่มั่นปูปู
ที่ก็ทำเพราะใช้เครื่องเปลี่ยนร่างนาโน GOGOBUS ปูปูจึงทำลาย
ฮ่าฮ่าสกรูโคมไฟหลวมใกล้จะหลุดแล้วฉันต้องรีบหยุดมัน เราควรเลือกใช้โหมด เครื่องบิน ปูปูแปลงร่าง กัปตันปูปูปฏิบัติการ
ปูปูเป็นกัปตันปูปูแล้ว
ฮะฮะ ทุกคนระวังด้านบนนะ รีบหนีเร็วเข้า
ปูปูระวังตัวด้วยนะ
ขั้นตอนต่อไปฉันจะจัดการเองปุนปุน ฮ่าฮ่า ฮ่า
ว้าว
ความปลอดภัยของเด็กๆมีผมเป็นผู้ปกป้องปุนปุน
แต่ว่าเวทีของพวกเราคงจะต้องจัดใหม่สินะ
ไม่เป็นไรยังมีเวลาเหลือเฟือพวกเรามาช่วยกันตกแต่งเวทีใหม่เถอะนะ
ได้เลย วาง ใส่เอ๊ะ
หา เอ๊ะ ฮะ
หืม
เอ๊ะ หืม
ปูปู
ฮะ
นายหาอะไรเหรอ
โคมไฟขาดน็อตไปตัวหนึ่งครับผมกำลังมองหาว่าหล่นตรงไหน
เอ๊ะ ฮ่าฮ่าผมไม่เป็นไรเฮ้ย อ๋อ ฉันรู้ว่าอยู่ไหน หาเจอแล้ว yes
บ๊อบบี้ นายรู้ได้ยังไงว่าน็อตอยู่ไหนอะ
เหมือนว่า ตอนฉันสะดุดป้ายหกล้ม มันจะหล่นลงมาน่ะ
เป็นแบบนี้นี่เอง ป้ายหล่นลงมาเลยทำให้น็อตหลุด โครงสร้างก็เลยพังนี่เอง
เออผมขอโทษฮะ
คุณครู เพราะเราแค่อยากเอาพระผลไม้คืนมาจากบัลลี่ฮะ
อืม
ครูรู้จ้ะ แต่การวิ่งเล่นในที่สาธารณะจะกระทบผู้อื่น และก่อให้เกิดอันตรายด้วยนะ จงจำไว้ว่า ความปลอดภัยสำคัญที่สุด
ถูกต้อง ต้องระมัดระวังทุกเมื่อจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุ ปูนปูน
ทราบแล้วค่ะ